โอ้ยคือหลอกง่ายแท้
นั่นนั่นนี่พ่อน่ะจุ่มนึง
โอ้สุ่มนะ
นี่นี่นี่
สุ่มหนึ่งนะเกี่ยว
ขีดซะก่อน
คือเห็นขาวๆซะก่อน
อุ้ยดอกซ้ำนี่เนาะ
ดอกนี่เฮ้ยล่ะนี่เฮ้ย
โอ้ยมันหอน
เฮ้ย
คุยดอกคุยดอก
อืม
ใช่ปะ
โอ้
นี่
มูนี่
นี่นี่
เห็นแล้วป่ะ
นี่
เก็บป่ะ
นี่
นี่ไหม
ไปตอง
ยิ้มดิ นี่นะก็โอ๊ต
ใช่
นี่นี่ได้เห็นแล้วป่ะเพื่อนฝูงมัน
เฮ้ยมันจะไปทางไหน
ใช่ใช่
มันดอกสิ
ไปดู
น้ำเปิดน้ำ
น้องไหนนะ
อืมไงวัน
ว้าโมงเลย
อุ้ยทีเดียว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 
คนนี้
ใช่ละลูก
ไม่มาก
น่ะเห็น
อะไรเงี้ยแม่นะแม่จะกิน
ไปทางไหนวะ จิ้มไม่เสียงเลยวะ
แย่งมาพี่ลูกแย่งมาพี่
ชัวว้า มาเบิ่งยายยิงมาเบิ่ง
มามา
ตัวแห้งตายอยู่
มาแย่งมาพี่
หลายยุมอยู่ หลายยุมอยู่
จิ้มแล้วบ่เย็น
กินมาดิ
ห่วย
เยี่ยมแล้วก็ไทยล่ะ
ถ้าถ้าทายอยู่
เฮ้ย
มาใครหยังคือบ่จิ้ม
ใส่
ไปไทยเหมือนไปไทยกันนะ
อ๋อยังยิงแล้วก็ตาดีจ้ะ
บอกแล้ว
ละละละพี่น้องเบิ่ง
น้ำไปฝุ่นบ่
ใช่ใช่
ใส่ใส่ใส่
ใช่ใช่ใช่
ว้าวพี่น้อง อ๋อยังยิงแล้วก็ตาดี
ตา อุ้ยยายยายยายเจ้าตาดีครับ
มามาเอาโทรศัพท์เอาอันหมอเวทมา
อู้พี่เลย
มาเอาหมอเวทมา
ไปเอานี่เอาไป
ใส่ใส่ที่หัวมัน
อ้วนจับให้เขาเนี่ย แย่งมา นี่เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ย
ได้หรือคือบ่เก็บบาน
ไอ้มู
เป็นแค่ยิ่งห้อง
เอาอย่างนี้คือตาดีให้เด้อ
ใจเย็น
เราเรื่อง
น้อยก็เอาว่า
นี่อะไรเนี่ย
ตาดีเลยจ้ะวะ เหยียบไปด้วย
เฮ้ยอุ้ยไม่เห็น
อีหลีบ่
อีหลีตัวละนี่
โอ้ยบ่เห็นอีหลีบ่
แห่งดอกไงหุ่น
พ่อเราเจ้าคือบ่เสีย
ไง
แต่วันเจอบ่เอาสิดิดอกนึงเลย
แต่ว่าเห็น
เก็บเก็บไป
พี่น้อง
ได้ก็เก็บเอาตัว
หัวจรวดของแท้
อือพี่น้องเบิ่ง
นี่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 ต้องให้บอกเลยใช่ไหม
เจ้าเพิ่นให้เจ้าให้ใช่เอาเลยที่ตะบองเนี่ยเจ้าน่ะ
ให้เบิ้ลไหน
แม่นดีบ่
นี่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 ข้างหลังข้างหลังเรามองตีนเราใช่ไหม
นี่ยังล่ะ ใส่
ไฟไฟ
ใช่
จะได้
ใส่วัน
มันจรวดสองห่วยเลย
โอ้
แต่งามกันอยู่นำบ่ยังทำกัน
นั่นแหละฝากโทรศัพท์แม่ฝากโทรศัพท์แม่
ตาดีเพื่อย่ายิง
สีฝางไหนเขาถือนั่นอยู่
นี่กระเป๋าแม่ดิ
บ่มี
นี่กระเป๋า
ถือเอารถถือเอารถ มันกินบ่ได้พี่น้องมันค่าหักอย่าง
ที่กำลังกระเป๋าแม่
นี่รอนี่มาก
อ๋อครับ
ทำบุญใหม่ตัวพอนะฟังเจอ
ไปไปแล้ว มาวันหมอกัน
แล้วก็
ฉันดูเพิ่มตอนนี้ดีกว่า
อืม ดอกเก็บไปนะ
กินกินกินได้ยินคนรัก
ลองเดินโอ้พี่ดิ พี่อดดิ
โอ้เดี๋ยวมันเหยียบเลย
พี่ เกี่ยวเชี่ยวมันตัวนี้
เราบ่เก็บด้วยบ้าน
เออ
หมดหลาย
เป็นส่วนนี้
แม่เราความมา
ดอกงาม
นี่
อยู่นี่บ่
นี่อยู่ป้าอย่างนี้ยิงมันนี่
ดอกงามคักล่ะ
บอก
ดอกงามพอดี
อืม
เออเห็ดไหม
แม่ป้าอย่างนี้ยิงที่นี่
นี่พี่น้อง
วาย
เฮ้ยพี่เดียว
เสียแตกวัดบ้าน
เกิดมาเป็นแถวเลยตัวนี้
โอ้ย
ดอกก็ใช่ล่ะ
อืม
เป็นแถบเลย
ได้แล้วบ่
เอาคือดอกงามไหมนะ
งามก็พอดีเก็บเลยล่ะนี่
เป็นแถบเป็นแถบ
ใช่ล่ะฮะ
น้ำมันนี่ละฮะเบิ่ง
แต่เรื่อย
ยายหญิงเห็นเห็ดบ่เก็บแล้วเรายืนซะ
ยืนในหมู่เก็บแล้วว่ะ
มือว่าไปหาให้เราหมอว่ากับจังสี่ดอกว่าน
เราได้หลาย ได้หลายแล้วเราว่า
บ่ได้หลายเลย
พอน้ำหมอแว่นมา
อืม
เหนียวนี่สวัสดีเฮ็ดตัวนี้เออ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวนี้
นี่โอ้ยขาดมาได้จ้าเลย นี่เหยียบมัน
หัวนึง
ยายหญิงเด้อ
เลย
แต่ก็จะเก็บอะ
ต้องไปเหยียบไปหรอก
แต่ยังแดง
จ้ะ
มาปักตีนบ่หน่อย
มันสมุนกินอยู่
บ่เห็นบ่
ไม่หอมแล้วตาดีนะ
คืออะไรนะ
นี่ดอกเห็ดเนี่ย
เห็นอีกอยู่บ่น่ะ
เอ้ยน่าจะแบบ
หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มา
ใส่ใส่ไป
ยิงงานอีหลีตัว
ไงไงไง
เบิดละ
โอ้
ไปยิงกลับเอาปุ๊บเลย
ย
ดอกดำมันบ่เห็น
น่ะมันบ่ไปพุ่นบ่ฮะ
ดำคือที่
อืม
นี่
มันขี่มาทางนี้โอ้
นี่นี่ นี่นี่
ย
เห็นซื้อ
มื้อนี้
เม็ดบ่มีอะไร
เฮ้ย
เอาเอาเม็ดมีก็เห็นบ่
พี่เดียวบ่ยังมัน
พี่เด้เอาเอาพี่
เปล่าไร
อย่ายิงไปหาเก็บไปเจ้าหน่อย แห้งแรงคนหน่อย
เจ้ายังแบ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่อีมากว่า โอ้เป็นคัก
หัวยังหัวหัวหัก
เออ
นี่เลยขามัน
อุดตด
กินที่เสร็จจ้ะโอ้บักหลายดอกว่ากินขึ้น
มาตดใส่หมู
เดี๋ยวหัวมันขาดเลยเอาไปไปมันไป
ตด ผู้หญิงหอม
ว่าไปสายไปทางพี่บ่ปะทางพี่ไว้
หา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 ไป
ล่าง
มันก็จะเกิดทั่วไปแล้วนะ เอาให้ไว้หมูนี่
บ่เห็น
โอ้ยางบ่แห้งหูจักละบัน
มันเอาแต่ว่ามันมันเกิดเป็นเนาะ
ลงมาที่กับฝุ่นสุดทาง
เออจะเป็นไรค่ะ
อย่ายิ่งตาดี
แต่เราไม่เก็บเราให้หมูเก็บพี่ได้เห็ด
เอา เก็บเลย
เฮาเก็บไม่ได้เฮามอมีเสียง เฮาไม่หอมนี่ได้เห็ด
ไปพี่น้องลุยต่อ
เจ้าเก็บนะ หญิง
อย่าอย่า
ย่างเขาไปเข้าหลาย
เจ๊หญิงเราเหยียบบางที
กูพยยางกันล่ะ
เออวันจะเจ๋นะ
เปียดเปียด
โอ้เดี๋ยวเราคือหัวห้อยเหยียบเราเดี๋ยวโอ้ยเราเป็น
แต่ว่าถ้าเปปานนั้นก็สิแม่นผู้ใหญ่เติบอยู่ดอกว่า โอ้ยแต่ได้พออีบ่เห็น
ป่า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 จะบอกยังป่าป่าป่าจะทำยัง
โอ้ย
พ่อ
อีหยัง
มามองลา
ติบ
อีหยังอีหยัง
มองลาเหยียบมัน
อีหยังอีหยัง
ว้าว เดี๋ยวเราเป็นแพ้หมดเลย
มาทางนี้พี่น้องมันมาทางนี้
อุ้ย ก็สิมีอยู่ตัวแม่มึงเกลียดที่ล่ะ
อืมคือคืออยู่พี่น้อง
ใช่เราไม่หอม โอ้มันมาทางเดียว
คือคือ
พ่อเบียร์ต้องสร้างเพลงแต่จังนั้น
บ่ เออพี่น้อง
คลิปนี้รู้อยู่บ่นี่
เออเออนะ
จัดไป
จะไปไปรุ่นมาสลา
ใช่ไหม ใช่
สั้นสั้น
โอ้แปลกแซ่บพี่น้อง
แต่เย้าเหยียบ
เสียเย้าเหยียบ
อืมกะว่าเนาะ
อืม
โดยตรง
เจ๊เจ้าขนาดยางมาผีจะเกียอยู่
โดยตรง
เจียวเหยียบผม
โดยตรงโหลดมันออกเนาะ
เออแมงดู
หืมเดี๋ยวบอก
เจียวเหยียบผม
โอ้ย ยังนะ
เจ๊หญิง
ป้าที่โทษ ดอกไงนะ
เหยียบมัน แผลดู
แบบผู้เจ้าควักหักอุ๊ย
ยัง
เจ็บเจ็บ
เห็นอยู่บ่พ่อ
ป้า ป้าอีหยังนี่ป้า
เจ้าเหยียบมันเบิด
หักป้า
เจ้าเหยียบดิ
ไม่น่าจะใช่
จนแตกว่ะเมาได้แตกว่าน้ำ
เจ๊หญิง
เออ
ตรงก็ได้
อุ้ยโอ้ยละเยี่ยวเหยียบได้ยันมา
เย่กะว่าเนาะ
ข่อยแล้วนั่นคิดว่าอาจจะเป็นข่อยเด้อ
กล่าวเนาะ
อันนั้นอาจจะเป็นข่อย
เปียเลยเปีย
อาจจะเป็นข่อย
เหยียบมุนเบิดนะ
อีหลีแล้วพ่อ
อีจอยได้ยันเหยียบ
จ้า กะว่าเนาะ
จอยโอเดียพ่อ
ต้องเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง
เบิ่ง
ต้องดอกเฮ็ด
ป้า
เบิ่งสภาพเพชรนะคือสิบ่เป็นผู้จอยบ่ได้ดอก
น่ะ เอา เอามัน
แปะปวด
พี่
โอ้บ่
มาทั้งคุณบ่
เฮ้ยป้า
อันอันมองก็ละเอาเบิด
อุ้ย
เจ้าของเอาบ่เบิดนั่นล่ะ
อืม
บ่
เก็บก็คนนี้หอ
มันบ่เบิดแล้วเนาะ
ป้า จุบุ
มันดอกดำมันบ่เห็น
จัง
โอ้เจียยิงของเราเลย
คุณป้าจุบุจัง
เจียยิงเอ้ยทำไร เจียยิงทำไร
คนไม่ธรรมดา
คนมันธรรมดา
เจ็กหน่อยถึงทายหายเรื่องหาเห็นหน่อย
เอ้ย
ทายอีกเจ็ดสองนาที
ส่องเจียยิงที่ไหนวะ
อันนี้ลุยชาแนลค่ะ
หรือว่าเห็ดจ่องเจียยิงก็ได้นะ
จะว่าเจ๊หญิงซะน่ะ
โอ้ยทายไปฝากนี่ลุยนี่ลุยไปนั่นได้
ดอกมันไปไหน
หืม
น้ำหอม น้ำหอมมันเกิดมาทั้งที่
ดอกที่สองผงเท่านั้น
หืม ยังก่อน
มาเคลียร์ข่อยเก็บที่ละเจ้า
มีสองผงเท่านั้นล่ะ
มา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 
มา เรื่องที่กัน เรื่องที่กันอะไรกัน จะเห็นยังยาย ยายจะเห็นยัง
เห็นเห็ดปาก
หัวจรวดบ่
อืม
มึงเรียกเคยที่เสือเกิดก่อน
หัวจรวดสิ
อืม
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ยาย เออหัวจรวดมา
ไป
หัวจรวด
ดอกไม้บ่ยาย
อืม
อย่าอยู่น้อย
ที่เอา
คุณเดียวย่าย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 ยิงย่ายยิง
ใช่
นั่น
หาเบิ่ง
อย่าเว้าหลายมามึงเก็บเอาโลดเนี่ย
ตาเก็บบ่ได้
เฮียใช่
ไม่บอกของเด่นเนาะ
อ่ะเก็บเอา เอาเก็บแม่
น้อยน้อย
เก็บเก็บเก็บ
ดอกนึง
ดอกที่เธอบ่
เนี่ยเพิ่นเก็บอยู่ เพิ่นเก็บอยู่
ตะปู
เก็บจังซี่ลูก
เก็บไว้หมดแล้วลูกเลย
อย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่
นั่นได้เลย
เอาถือไว้นี่
หาเบิ่ง
แง่ลงมานี่
มันเห็นดอกนึงอยู่ ต้องสูดแล้วไหม
มันต้องมีหมู่มันเนาะ
อากลาก อากลากสิ
ฮะ
ทางหน้าดอกรุ่นใด
แบบ
เด็
แบบอันงะงะ ง่ายกว่านี้อยู่
ดอกงามบ่
งากับจูม เออแต่ว่าขาสั่นๆเด้ ขาสั่นๆ ขาจังสี่ล่ะน่ะ ใส่
ควรไปเลย มันเจ็บเลย
ก็ได้อยู่ด้วยที่ไหน เก็บหน่อย
บ่คอยหอมบ่ เอาไม่มันละ เอาไปเกิดใหม่เลย
คนกลัว
ใช่ เจ๊ยาว
เอาถือไว้ มามาแม่แม่แม่
ยังไรยาย คือเอ็นมูเนี่ยยังไร ยินดีแล้วยายดี ยายตายดีโอ้สักสากอยู่บ้านนี่ เอาไปเว้นอยู่ละ
ดอกงามเนาะ
พี่น้อง
ดอกขาวเนาะ
ไอ้พอไง
เก็บนะ
เอาเนาะเก็บอันนี้
โอ้งามหมดเลย
เก็บรถได้หลายเลย
ที่ห้องข่อย ห้องข่อยไม่ทิ้งไผ่เห็นไอ้
จบค่ะ
ดอกงามเลยแต่นะ เอ้ย บ่เก็บอยู่
ไม่พอ
อยากเก็บไปเลยซุ่มนี้ เอ้ยดอกเห็ดเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่ เนี่ยละ
การเสื่อนน่ะ
ที่หลีที่หลินนี่วะ
อืม ตรงเดียวตัวมันหนาเนี่ย ต่อมาที่ผุนเลยคือ มันก็บ่ต่อไปผุน
มันสิต่อไปเยอะห้องหันเลยเห็น
ต่อไปหอดเตียงหุ่นละที
อืม เปิดห้องอยู่เงาเสาเว้ย
อืม ดึงเอา
การเสื่อนเหรองามครับ
พอดีเก็บคักหลอดซ้ำนี่
มันจะลวด
มื้อเช้าใหญ่พอดีบาน
อืม
อืมหัก ไผว่า
เดี๋ยวเขามาอยู่นี่ฝากต่อดูนี่
เขามาเก็บบ่
อืม
มื้อเจ้า
บ่ได้มามื้อ
โอ้
เออจากปากแล้ว ยังไง ยังเยา ยังใช่ เฮ้ย เฮ้ยนั่ง
อืม
โอ้ หัวจรวดกำลังหัวจรวด
ไม่แบบร้ายเลย
หัวจรวดหัวจรวด
แม่ได้เอาเลย
ได้ยิงความหันพอเกี่ยวอู้
ยังไงอยู่
งามผักอีหลีว่ะ
กี่บ่จังสิ
หน่วยใหญ่กว่านี้เราเนี่ยจรวดกว่านี้อีก ได้ยิงความแล้วพอเก็บได้เอ็นมาเก็บไว้ มากมากแล้วว่ะ อืม
เดี๋ยวหาไปทางไหนเนี่ย โอ้ย
ซื้อเสียมใจ หน่อยเนี่ย มีดอกเงี้ยเนี่ยเว้ย
เออ
ดอกเงี้ยไหม
เฮ็ดปวดกี้กูกันนี่
กูรู้เลย
ดอก ดอก โอ้ยเอาบ่ได้
เดี๋ยวนะ
โอ้ยค่ะ
โอ้ยมันสิแกล้ง
พี่น้อง เบิ่งให้เจ๊หญิงพี่ละ
เอาแจ้งสิเป็นหยัง
พอยากไปเบิ่งคุณแล้วมองเขาเอาคุณ
เบิ่งเฮ็ดเจ๊หญิงนี่ล่ะ หลายโพดงามค่ะ
หมองเขาเก็บบางหันน่ะ
เออยุบก็คุ้ณทั้งลุมก็ให้กูเลย
อุ ยคุ้มค่า คุ้มค่าอีหลี เจ๊เฮ็ดเจ้าคืองามแท้นะ
ทุกข่อยก็สิโง่เมียคันตัว
อุ้ยพวกเนี่ยล่ะ งามค่ะพี่น้องเอาละพี่น้องขณะนี้
ส่วนเบิ่งยายยิงพุ่นน่ะมึง
ขณะนี้เวลาตีสี่ใกล้จะ
เหี้ยหนู
ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ
ฮะ
ง่วงแล้วบ่ไหวแล้วเมื่อนอนนะคะ สำหรับคลิปนี้กะผู้ใดถ้ามักเก็บเห็ดเก็บเข้าป่าเข้าดงเนาะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยา ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็โอ๊ดเยา ชาแนลแฟนเพจด้วยแล้วก็ช่องทีมงานนิรุยชาแนลด้วย
เออดอกงามเลยยาย อืม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เสียมันกูได้